สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by นุชวันนี้ถึงคิวของนิยายเรื่องไม่ได้ขอให้รัก แต่ไม่อยากให้ลืม อี พี หก ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ กรกวินเดินย้อนกลับไปสอบถามเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จะให้ช่วยอะไรคะ เจ้าหน้าที่สาวเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้ม ผมอยากสอบถามเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่เมื่อสองเดือนก่อน ไม่ทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวมารักษาที่นี่บ้างไหมครับ เจ้าหน้าที่สาวนิ่งคิดก่อนจะย้อนถาม ใช่อุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนและพลิกคว่ำหรือเปล่าคะ ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นล่ะครับ สักครู่นะคะ เหตุการณ์มันผ่านมานานสองเดือนกว่าแล้ว จากนั้นก็หันไปถามเพื่อนร่วมงานอีกคนถึงเรื่องดังกล่าว อ้อนยังจำเหตุการณ์สิบแปดล้อพลิกคว่ำได้ไหม มีคนเจ็บจากเหตุการณ์นั้นถูกส่งตัวมารักษาที่เราบ้างหรือเปล่า วันนั้นมีคนเจ็บถูกส่งตัวมาที่นี่อยู่หลายคน แต่ส่วนใหญ่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านไป ไม่มีคนไข้ในเหตุการณ์นั้นที่ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นี่บ้างเลยเหรอครับ มีอยู่คนนึงค่ะ เขาถูกนำตัวเข้ามารักษาที่นี่ในเวลาไล่เลี่ยกัน และตอนนี้ก็ยังนอนไม่รู้สึกตัว แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่อุบัติเหตุเดียวกับที่คุณถามถึงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อาการของคนเจ็บคนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ อาการภายนอกก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ เพียงแต่เขายังไม่ฟื้น นอนเป็นเจ้าชายนิทรา ตั้งแต่วันที่เขาถูกส่งตัวเข้ามาที่นี่ จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ ทราบไหมคะว่าเขาชื่ออะไร เจ้าหน้าที่สาวค้นหาข้อมูลอยู่พักหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมาตอบ อภิรัตน์ค่ะ เขาพักรักษาตัวอยู่ห้องไหนครับ ห้องห้าศูนย์สามตึกบีชั้นห้าค่ะ ขอบคุณมากครับ กรกวินส่งยิ้มหวานหวานเสน่ห์ให้เจ้าหน้าที่สาวทั้งสองคน ก่อนจะรีบเดินไปยังจุดที่นัดพบเดิม เขาพบไอ้ตัวแสบยืนรออยู่ก่อนแล้ว นายได้เรื่องอะไรบ้างไหม อีกฝ่ายส่ายหน้าก่อนจะพูดขยายความ เท่าที่ผมไปดูไม่มีนะครับ แล้วทางพี่ล่ะ ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาบ้างหรือเปล่า ฝีมือชั้นนี้ มีเหรอที่จะไม่ได้ คู่หูตัวแสบเบิกตากว้าง หมายความว่า มีคนเจ็บ ถูกนำตัวมารักษาที่นี่ในเวลาไล่เลี่ยกับวันที่เกิดเหตุ แต่เจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอุบัติเหตุเดียวกับที่เราถามไหม ตั้งแต่วันที่เขาถูกนำตัวมารักษาที่นี่ จนถึงวันนี้ก็ยังนอนไม่รู้สึกตัว รู้หรือยังครับว่าเขาชื่ออะไร คู่หูของกรกวินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น สีหน้าและแววตาบ่งบอกถึงความดีใจจนปิดไว้ไม่มิด อภิรัตน์เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นร่างของผม ไปดูก็รู้เอง เราต้องไปตึกบีชั้นห้า คู่หูหนึ่งคนหนึ่งผีชวนกันเดินไปที่ห้องดังกล่าวเมื่อทั้งคู่มายืนอยู่หน้าห้องกรกวินได้หันไปเอ่ยถามพร้อมไหมอีกฝ่ายพยักหน้ากรกวินเปิดประตูและก้าวเดินนำเข้าไปหยุดยืนอยู่ข้างเตียงคนเจ็บที่นอนไม่รู้สึกตัวเป็นเจ้าชายนิทรา มองยังไงหน้าของคนที่นอนหลับไหลอยู่บนเตียงก็ไม่เหมือนหน้าของคู่หูตัวแสบของเขาแถมอายุก็ดูจะมากกว่าไม่มีทางที่จะเป็นคนคนเดียวกับไอ้แสบของเขาได้ กรกวินได้แต่ทอดถอนใจไอ้แสบคงผิดหวังที่ดีใจเก้อแน่ เขาหันกลับไปมองแต่ไม่เห็นคู่หูตัวแสบอยู่ภายในห้องนั้นจึงออกตามหาก่อนจะพบว่ามันนั่งหน้าเศร้าอยู่ภายในสวนของโรงพยาบาลแห่งนั้น กรกวินเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตัวยาวตัวเดียวกับที่ไอ้แสบนั่งอยู่เพียงแต่คนละมุมผิดหวังใช่ไหม พี่ก็รู้อยู่แล้วยังจะถามอีกแบบนี้มันซ้ำเติมกันนะ เอาหน้าอย่าคิดมากและอย่าท้อ ท้อก็มีไว้ให้ลิงถือไปกันได้แล้ว ถึงแม้อยากจะปลอบใจมันแต่ผมปลอบใจใครไม่เป็น มีพูดเสียเลยยังดีกว่าพูดอะไรแล้วไปกระทบจิตใจมันไปไหน ก็ไปหาที่โรงพยาบาลอื่นต่อนะสิตามมาให้ไวเลย กรกวินลุกเดินนำหน้าโดยมีไอ้แสบวิ่งตามมาเดินเคียงข้าง พี่ว่าเราจะหาร่างของผมเจอไหมต้องเจอสิตราบใดที่เราไม่ลดละความพยายามความมุ่งมั่นจะทำให้ภารกิจของเราบรรลุเป้าหมาย ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่เราจะไม่เสียใจเพราะเราทำดีที่สุดแล้ว ผมมองพี่กรณ์ด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ไม่รู้ทำไมยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งทำให้ผมหลงรักผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่เอาแต่ใจเข้าใจยากแถมยังปากเสียแต่เขาก็มีมุมที่น่ารักอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะกอดที่พี่ช่วยเหลือผม อย่าแม้แต่จะคิดไม่งั้นนายจะโดนถีบโหดร้ายเถื่อนๆแบบนี้แหละที่ผมชอบยังยังไม่หยุด พี่จะโกรธทำไมในเมื่อก็รู้ดีว่าถึงผมอยากทำอย่างที่พูดแต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดีกลับเข้าร่างได้เมื่อไหร่ผมกอดพี่แน่นอนผมสัญญาอยากโดนถีบก็ลองดูคู่หูหนึ่งคนหนึ่งผีได้ช่วยกันตะเวนหาร่างไอ้แสบอยู่นานตลอดสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่เช้าจรดค่ำแต่ก็ยังคว้าน้ำเหลว เราออกตามหาตามโรงพยาบาลมาหลายที่แล้วแต่ก็ยังไม่พบ อาจเป็นได้ว่าที่นี่จะไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุของนาย และเราควรทำยังไงต่อดีครับพี่กรณ์ กลับบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากันอย่าลืมสิว่ายังมีอีกจังหวัดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปค้นหา ถ้าเราหาไม่พบผมคงต้องไปจากโลกนี้จริงๆบอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งถอดใจตราบใดที่ยังมีเวลากรกวินกลับไปเก็บข้าวของเพื่อไปขึ้นเครื่องที่สนามบินขณะที่เขากำลังบินกลับกรุงเทพเขาเฝ้าครุ่นคิดว่าทำอย่างไรถึงจะหาร่างของไอ้แสบพบในเวลาที่มีจำกัดที่สำคัญเวลาของมันเหลือน้อยเต็มที เมื่อเขากลับถึงบ้านก็รีบวางของและเดินตรงเข้าไปกอดมารดาที่กำลังวุ่นวายอยู่กับการจัดโต๊ะอาหารมื้อค่ำ สวัสดีครับแม่คิดถึงแม่ที่สุดปากหวานจริงลูกคนนี้ผมมีของมาฝากแม่ด้วยนะครับ ผมมีของมาฝากแม่ด้วยนะครับ นี่ครับ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มของโปรดของแม่ ขอบใจจ้า หิวจัง มีอะไรให้ผมกินบ้างไหมครับแม่ เยอะแยะไป นั่งก่อนสิลูก กรกวินเดินไปนั่งที่ประจำของตัวเอง มานานหรือยัง นานแล้ว อาหารฝีมือแม่ มานานหรือยัง นานแล้ว อาหารฝีมือแม่พี่กรณ์หน้าตาน่ากินจัง กรพูดกับใครอยู่ล่ะลูก ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ จากนั้นก็เปลี่ยนหัวข้อในการสนทนา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของมารดา อาหารน่ากินจังเลย พ่อล่ะคะแม่ ขึ้นไปอาบน้ำ ขึ้นไปอาบน้ำ อีกเดี๋ยวก็คงจะลงมา ก่อนจะกินก่อนไหมลูก หิวไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแม่ตักข้าวให้ รอพ่อก่อนก็ได้ครับแม่ จะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ทันใดนั้นบิดาของกรกวินก็เดินเข้ามาที่โต๊ะอาหาร พร้อมกับเอ่ยทักทายบุตรชาย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก เดี๋ยวนี้เองครับ กวินตาตักข้าวให้สมาชิกทุกคนในครอบครัว ผมมัวแต่ยืนดูความรักความผูกพันระหว่างคนในครอบครัวของพี่กรเพลิน จนเป็นเหตุให้พี่กรเอ่ยเตือน ที่ผมเผลอทำกริยาไม่เหมาะสม อ้าว นั่งลงสิ ไม่มีใครเคยสอนหรอว่าไม่ให้ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ มันเสียมารยาท ผมรีบเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ว่างข้างตัวพี่กร กรพูดกับใคร นั่นสิ พ่อไม่เห็นใครเลยนะกร นอกจากเราสามคน กรกวินหันไปสบตาบิดามารดา เขาเห็นความกังวลและความห่วงใยฉายชัดในแววตาของพวกท่าน พ่อว่าระยะหลังมานี้กรมักจะทำตัวแปลกๆ เพ้อพูดคนเดียวอยู่บ่อยๆ ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะครับพ่อ แล้วก็ไม่ได้บ้าด้วย ถ้าอย่างนั้นกรพูดกับใคร พูดกับวิญญาณเล่ร่อนที่มาขออาศัยอยู่กับผมครับแม่ วิญญาณเล่ร่อน ใช่ครับพ่อ ลูกกำลังจะบอกแล้วว่าลูกมองเห็นผี ประมาณนั้นครับ จะอธิบายยังไงดีพ่อกับแม่ถึงจะเข้าใจ คือผมเห็นแค่ไอ้ตัวแสบนี้เท่านั้น แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเห็น อัศวินและกวินตาหันไปสบตากันก่อนจะหันกลับไปมองที่ลูก พ่อกับแม่ต้องเชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้เพี้ยน แล้วก็ไม่ได้บ้าด้วย แต่ผมเห็นจริงๆ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ พ่อหมายถึงลูกเห็นเพื่อนผีของลูกตั้งแต่ตอนไหน หลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาลครับ กรกวินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังอย่างละเอียดโดยไม่ปิดบัง อัศวินและกวินตานิ่งฟังอยู่นานอย่างตั้งใจ เท่าที่ฟัง วิญญาณที่คอยตามลูกชาย เป็นชายหนุ่มรุ่นน้อง อายุน่าจะน้อยกว่ากรกวิน คะเนจากสายตาของลูก น่าจะอ่อนกว่าเขาสองปี มีรูปร่างผอมบาง หน้าสวยหวานชนิดที่ผู้หญิงบางคนยังต้องอาย นั่นเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ลูกเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ไหม ผู้เป็นแม่เอ่ยถามเมื่อฟังจบ อยู่ครับแม่ นั่งอยู่ข้างตัวผมนี่แหละครับ ก่อนออกจากบ้านตั้งแต่เช้าจรดค่ำทุกวัน และไปที่เชียงใหม่ ก็เพื่อไปตามหาร่างของเพื่อนลูก ใช่ครับแม่ แต่ก็ยังหาไม่เจอ แถมเวลาก็เหลือน้อยลงทุกที แม่เข้าใจหัวอกพ่อแม่ของเพื่อนลูกเป็นอย่างดี เพราะแม่กับพ่อเคยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาก่อน จึงรู้ดีว่าทุกข์ใจมากแค่ไหนที่ต้องทนเห็นลูกนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ตรงหน้าโดยที่เราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้ ก่อนทำถูกต้องแล้วที่ช่วยเหลือเขาถ้าช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไป ที่จริงผมก็ไม่ได้อยากช่วยนักหรอกครับพ่อ แต่มันตามผมไม่เลิกไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปผมก็เลยต้องรับปากที่จะช่วยตามหาร่างให้ผมรู้สึกซึ้งใจกับคำพูดของพวกท่านทั้งสองที่แม้จะมองไม่เห็นผมแต่ก็ยังมีเมตตาต่อผมและเรื่องราวของผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่กรณ์ถึงเป็นคนที่มีจิตใจดีเพราะเขาเติบโตและถูกหล่อหลอมมาจากครอบครัวที่ดีแล้วกรณ์คิดไว้หรือยังว่าจะไปหาที่ไหนต่อ หัวหินครับพ่อ หัวหินเหรอใช่ครับแม่ มีอะไรเหรอครับก่อนประสบอุบัติเหตุที่นั่นก่อนที่พ่อกับแม่จะย้ายกรมารักษาตัวต่อที่กรุงเทพ นี่หรือเปล่าสาเหตุที่ทำให้กรมองเห็นเพื่อนที่คนอื่นมองไม่เห็น หมายความว่าไงครับพ่อ อาจเป็นไปได้ว่าเพื่อนของกรประสบอุบัติเหตุเดียวกับกรทำให้กรมองเห็นเขาในขณะที่คนอื่นมองไม่เห็น นายรู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงมีแต่ฉันที่เห็นนายกรกวินหันไปถามคู่หูที่นั่งอยู่ข้างตัวอีกฝ่ายส่ายหน้า ผมไม่รู้หรอกครับพ่อว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นไอ้แสบเองก็ไม่รู้เหมือนกันมันคงมีเหตุผลเพียงแต่ไม่มีใครรู้คำตอบ ผมรู้แค่ว่าผมต้องหาร่างของไอ้แสบให้พบและผมมีเวลาเหลืออีกเพียงแค่สามวันเท่านั้น สมมุติว่าถ้ากรหาไม่พบในเวลาที่กำหนดจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของลูก เขาก็ต้องจากโลกนี้ไปครับแม่ ผมยังไม่อยากตายฉันรู้ว่านายยังไม่อยากตายฉันถึงได้พยายามอยู่นี่ไงแต่นายห้ามถอดใจเด็ดขาดเข้าใจไหม คู่หูตัวแสบพยักหน้า ผมซาบซึ้งในสิ่งที่พี่ทำเพื่อผมและอยากจะกอดพี่จริงๆ บอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าไม่อยากโดนถีบอย่าแม้แต่จะคิด ทำได้เมื่อไหร่ผมทำแน่ผมอยากจะกอดพี่แน่นๆสักครั้ง หรือหลายๆครั้งได้ยิ่งดีก่อนกวินส่ายหัวกับความดื้อของไอ้แสบ ขณะที่บุตรชายพูดคุยกับสิ่งลี้ลับที่มีแต่เขาเท่านั้นที่เห็น อัศวินและกวินตาได้หันมาสบตากันแม้จะมองไม่เห็นเพื่อนของลูกแต่ก็เชื่อคำบอกเล่าของลูกชายก่อนจะไปหัวหินเมื่อไหร่ พรุ่งนี้เช้าครับพ่อ ผมคงต้องขอยืมรถแม่ไปใช้สักสามสี่วันนะครับ ได้ใช่ไหมครับแม่ไม่มีปัญหาลูกก่อนเอารถแม่ไปใช้ได้เลยแม่จะให้พ่อขับรถไปรับไปส่งแม่ที่ร้านเองกลัวลูกจะขี่บิ๊กไบค์ไปหัวหินใช่ไหมคุณฉันยอมรับค่ะว่ากลัวอุบัติเหตุคราวที่แล้วเราต้องเห็นลูกนอนไม่รู้สึกตัวนานสองเดือนโดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะฟื้นหรือมีโอกาสฟื้นไหมมันทุกข์ทรมานมากถ้าเลือกได้ให้ฉันเจ็บแทนลูกดีกว่าที่ต้องทนเห็นลูกเป็นแบบนั้น และคงทนเห็นลูกเจ็บแบบนั้นอีกไม่ไหวฉันถึงเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกพ่อแม่เพื่อนล่องหนของลูกไงคะ อัศวินพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของภรรยา พวกเขาคงทุกข์ทรมานใจไม่ต่างจากเรา ตอนที่ต้องทนเห็นลูกนอนเป็นเจ้าชายนิทรา พ่อกับแม่ขออวยพรให้กรทำสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะลูก ผมอยากขอเป็นลูกชายอีกคนของพ่อแม่พี่จริงๆ พี่กรว่าพวกเขาจะยอมรับผมไหม กรกวินยิ้มที่มุมปาก ก่อนจะหันไปถามบิดามารดา มีคนอยากสมัครเป็นลูกชายของพ่อกับแม่อีกคน จะรับไหมครับ ให้เขากลับเข้าร่างได้ก่อน แล้วพ่อกับแม่จะพิจารณาอีกทีดีไหม กรกวินหันไปพูดกับที่ว่างข้างตัว ที่มีแต่เขาเท่านั้นที่เห็นวิญญาณของใครบางคนนั่งอยู่ตรงนั้น ได้ยินแล้วนะ ถ้านายอยากเป็นลูกพ่อแม่ฉัน เราก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้ ถ้าเราทำสำเร็จ นายก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตบนโลกนี้อีกครั้ง เหลือเวลาอีกแค่สามวัน พี่กรณ์ว่าเราจะทำสำเร็จไหมครับ เรามีเวลาเหลืออีกตั้งสามวันต่างหาก หัดมองโลกในแง่ดีบ้าง อะไรก็เกิดขึ้นได้ในสามวันนี้ มันยากมากเลย แต่ผมจะไม่ยอมหมดหวัง ต้องแบบนี้สิ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ